เป็นหัวหน้าตะมัวและนี่กลัวลูกน้องคงจะต้องเสียหาย พี่น้องนะหลายสถาน เป็นผู้ใช้บางสิ่งบางอย่างกลัวเมียนี่คงจะเสียการ เป็นอาจารย์กลัวศิษย์ พี่น้องนะข้อนี้ผิดจรรยา เป็นพ่อแม่ถ้ากลัวลูกและนี่ถูกได้ที่ไหนไม่มีใครสอนใคร พี่น้องแน่ในแก่ แมวกลัวหนูกลัวกบและนี่หลบเข้าป่า พยัคฆากลัวหมู ตันวีหน้างดสู้กัน นายกลัวคนเลวทรามเลยนี่เหมือนพระรามกลัวยักษ์บ้านเมืองจักวุ่นวาย คงจะไม่สุขสันต์ ประเทศชาติจะสดชื่นและนี่ไปทุกคืนวันหากเรานั้นรวมกันสร้าง พี่น้องนะความสามัคคี การสร้างความดีและนี่มีหลายหลากเลยสร้างมาก็จะเพิ่ม พี่น้องนะเสริมศักดิ์ศรี พุทธองค์ท่านทรงตรัสและให้ปฏิบัติแต่สิ่งดีและชีวิตนี้จงผาสุก ขอน้องเปียและไปทุกครัวเรือน ให้น้องเปียจงผาสุก ขอน้องเปียและไปทุกครัวเรือน ร่มไม้เย็นพักผ่อนหายร้อนกาย ร่มเงาญาติเย็นสบายหายเงียบเหงา ร่มพ่อแม่เย็นสุขทุกข์บางเบา เกิดเย็นเกล้าเกล้าคลุกอยู่ทุกวัน เจริญสุขสวัสดีครับมิตรรักนักชม เสียงที่ดังอยู่ในขณะนี้คือเสียงจากศิลปินชาวใต้ในรูปแบบของหนังตะลุง หนังตะลุงเป็นศิลปะประจำถิ่นเป็นศิลปินประจำภาค ยิ่งจังหวัดพัทลุงโดนเต็มๆเลยครับ เมืองหนังตะลุงมโนราโอนาข้าวเปล่าน้ำตกแหล่งนกน้ำทะเลตรามามเขาอกทะลุน้ำพุร้อน ไม่ว่าข้าราชการประชาชนชั้นระดับใด ถ้าลืมคำขวัญของจังหวัดพัทลุง ก็ไม่ใช่ข้าราชการพันธุ์แท้หรอกครับท่าน กระผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าจังหวัดพัทลุง ตลอดถึงข้าราชการ ที่ได้ปลดล็อกหนังตะลุงมโนรา ให้ทำการแสดงได้ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าและข้าราชการจังหวัดพัทลุงไว้ณโอกาสนี้ด้วย สำหรับคืนนี้กระผมต้องขอขอบพระคุณ ท่านวีรจักรเกียรติสุข นายจ้างไกวกวาจากนครหลวง พร้อมด้วยคุณนายกาญจนา ที่ท่านยังไม่ลืมหนังตะลุง กระผมบุญยินดาราศิลป์ หนังดีไม่ดีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพัทลุงครับ ต้องขอมอบความสุขความสำราญให้กับมิตรรักนักชมในงานคืนนี้ เพื่อให้เกียรติกับเจ้าภาพ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสำหรับคืนนี้เจ้าคณะได้นำนิยายมาเล่าสู่กันฟัง ในสารนิยายรอยแค้นคนยากครับท่าน ฉากแรกของนิยายรอยแค้นคนยาก กระผมจะเปิดเผยขึ้นณสถานที่แห่งนี้ คือนครธรรมสถิตประเทศ นครธรรมสถิตก็ปกครองระบอบประชาธิปไตยซึ่งมีกษัตริย์เป็นประมุข กษัตริย์นครนี้ก็มีนามอยู่แล้วว่ากษัตริย์ท้าวราโจ พร้อมไปด้วยองค์ราชินีโบริกา แต่มิตรรักนักชม เห็นอยู่ในจอผ้าขาวผืนนี้ มีแต่พระแม่เจ้าโบริกา ท่านองค์ท้าวราโจหายไปอยู่ที่ไหนตกไปอยู่ที่ใด ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบ และนายทหารปูนข้าเก่าข้าแก่กู้ราชบัลลังก์ เขาจะปรึกษาหารือกันเรื่องอะไรมิตรรักนักชมติดตามเจ้าคณะได้ตั้งแต่ณบัดนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับจากเจ้าคณะภูมิใจเสนอ จะก็และเริ่มเรื่อง โอ้นี่หรือเมืองหนึ่งโต โอ้หรือจะงอเยี่ยม จะก็เริ่มเรื่องเมืองหนึ่งโตเลยนี่จะงอเยี่ยมสง่าเทียมเมืองสวรรค์ แม่นาจันโกสี เจ้าปาราและปาทุกทุกเดือนปีตั้งเศรษฐีบ่าวและนาย โอสบายคลัน มีแปลแตนเวนกว่านี่มุกดาแปลดับดูแววับวิสูตอง โอโดลองเกี้ยวก้าว ปืนปูปลมไหลมณีสีเปลวเปล่าดุดดวงดาวแจ่มสว่าง กระจ่างตาโอปลางมิงบางอาราชินีนาถ โอเยวตายโอวาดกองเต้า โอรีเจ้ามางา องค์มหาราชินีนาถอยู่เคียงวัดของเต้า เจ้ามา องค์ราชาท้าวราชนี่นางบริกาแต่ภัสดามหาสลัด แม่นาตัดนิวรณ์ ตอนเดินทางเข้าป่าแลนี่ทรงลาสัตว์ตนประวัติเต้าได้ปลาก ปุณณจักรยาจร พบแม่เนื้อที่เชิงเขาริมนอดอนทรงจากรลั่นลูกดอก แปลงออกไป ถูกแม่เนื้อเมื่อไกลจะดับจิตดิ้นสุดฤทธิ์นอนครวญคราง ปุณณะอยู่ในกลางดงยาง น้ำตาไหลอดกลัวสู้ใจตาวาลัยนั่งมองดู แม่เนื้ออยู่จนตาย ตันนั่งลงวังจะแพ้เบตาจิตเอามือปิดสองตามัน ปลางงนั่งควันละ จึงรับสั่งให้ฝังแม่เนื้อและนี่เมื่อตอนตายจึงรับสั่งพวกโยธา กลับมาวัง ปลายนำเข้าทูลนี้มากราบทูลฉลองบาทพระนางนาถกว่าโศกสัน กันแสงฮะ ด้วยเป็นห่วงองค์กษัตริย์และนี่ภัสดา ไล่เวลางักอารมณ์ ก้มหรี่ไต ครั้นปลงตกนางยกมือไหว้สาธุให้บรรลุตามพระองค์ ตันนาทรงเลื่อมใส แต่ไม่รู้พระองค์ไปประดวดและนี่บวชอยู่วัดใด จึงตัดสินใจบริหาร เรื่องงานแผ่นดิน ให้ความสุขกับอาณานิประชาราษฎร์ไทยทั้งชาติผาสุกสม องค์อารมณ์ถวิล ดวงทินดอกคอยขึ้นปอดรอดเยี่ยมยอดคีรีและนางเอือวาทินกับโยธา พอรีบพระน ปรึกษากัน โอ้นางเอวาตินกับโยธา โอ้รีบประนาปรึกษากัน อันนี้นายพูนตอนแรกๆข้าพเจ้าปลงไม่ตกที่จริงๆ ที่ต้องสูญเสียพระองค์ท่าน และทำไมพระองค์ท่านเสด็จประพาสป่าล่าแม่เนื้อไม่เสด็จกลับมายังราชวัง ให้ทหารงานได้นำเครื่องทรงขององค์ราชามาถวายข้าพเจ้า ในเมื่อข้าพเจ้ารู้ข่าวข้าพเจ้าแทบจะหมดสติสัมปชัญญะ เพราะข้าพเจ้าปลงไม่ตกที่จริงๆ แต่ในเมื่อข้าพเจ้าหยิบยกธรรมะทั้งเจ็ดข้อขึ้นมาข่มใจของข้าพเจ้า ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ทำใจได้เลยว่าคนเราเกิดมาทุกชีวิต เกิดมาเพื่อสร้างปัญหาตัวเอง ผู้ใดแก้ปัญหาตัวเองได้ผู้นั้นอันประเสริฐ ธรรมะทั้งเจ็ดข้อนั้นคือ หนึ่ง สติความระลึกได้ สอง ธรรมวิจยะคือความสอดส่องธรรม สาม วิริยะคือความเพียร สี่ ปีติคือความอิ่มใจ ห้า ปัสสัทธิคือความรวมอารมณ์ของข้าพเจ้า หก สมาธิความตั้งใจมั่น เจ็ด อุเบกขาคือความวางเฉย ในเมื่อข้าพเจ้าหยิบยกธรรมะทั้งเจ็ดข้อขึ้นมาข่มใจของข้าพเจ้า ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ทำใจได้แล้วว่าคนเราเกิดมาทุกชีวิต เกิดมาเพื่อสร้างปัญหาให้ตัวเอง นายพูนลองคิดดูว่าจะจริงหรือไม่
หม่อมแม่คิดถูกต้อง ต่อยใจที่สุด แม้แต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตอนท่านเสด็จผนวชบวชเป็นอรหันต์ แหลงไม่คล่องลมพัดพอดีเอ้ย ไปลูก ไป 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 <coughs> ตอนพระองค์ผนวชบวชเป็นพระอรหันต์ พระองค์สละทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลูกเมียสมบัติพัสถาน จนพระองค์บรรลุ หม่อมแม่คิดถูกต้อง ต่อยใจที่สุด หม่อมแม่จะได้สบายพระทัยเป็นอย่างยิ่งพะยะค่ะ
ข้าพเจ้าขอบใจท่านมากนายพูน ที่ท่านซื่อสัตย์ต่อข้าพเจ้า ซื่อสัตย์ต่อประชาชน ในเมื่อไม่มีพระองค์ท่าน
นึกวันนี้หม่อมแม่เรียกพูนขึ้นมาธุระเรื่องไรไม่ทราบพะยะค่ะ
ข้าพเจ้าอยากให้นายพูนเดินทางจากนครของข้าพเจ้าวันนี้
ไปไหนไม่ทราบพะยะค่ะ
ไปสืบหาพระองค์ท่าน ใครรู้เบาะแสพระองค์ท่านจะได้รับรางวัลจากข้าพเจ้า
อ๋อ ได้รับรางวัล หม่อมพ่อหายจากราชวังไปกี่ปีกี่เดือนกี่เท่าไหร่แล้วไม่ทราบพะยะค่ะ
5 ปีก็ไปแล้ว จะไปอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบ ถ้าใครรู้เบาะแสข่าวสาร นำข่าวสารมาทูลให้เราทราบ นายพูนจะได้รางวัลพิเศษ
ฉะนั้นนายพูนจะออกจากราชวังเพื่อไปตีกลองร้องเป่า ไปหาหนูนุ้ยคุยขาวให้ประชาสัมพันธ์ เอาไปหาท่านประธานชุมชนวังเนียง ไปหาท่านนิรันดร์ ประธานชุมชนวังเนียง ถ้าท่านนิรันดร์ไม่อยู่ ไปหาท่านรองประธานคุณประเสริฐ หรือว่าหลวงกฎ ไปถึงหาหลวงกฎ หลวงกฎแกก็จัดการ จะไปไหน มาทำนาให้น้องหลานวี
โอ้ย อย่างนั้นเลย
ผม
ฉะนั้นติดตามที่นายพูน
ไอ้จ้ะ โอ้ย ทำไมแล้วนายพูน ลมมันแตง เรียกว่าเก้เรือเรา เรียก ไปลูก ไป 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 ไปอยู่เร่ง กันนี้เหมือนกัน ไม่ร้อนเหมือนอยู่ชายเล แล้วหม่อมแม่ให้พูนเดินทางวันไหนไม่ทราบ
วันนี้เรียกเดี๋ยวนี้
อ๋อ เดินทางวันนี้และเดี๋ยวนี้ ได้เรื่องตีกลองร้องเป่า ไปบ้านโจ้สามจ่าก่อน โจ้สามจ่าประกาศบึ้ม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  หัวเจ้ารบมาที่หนูนุ้ยคุยขาว เข้าไปทางกะลาแม่แม่ปนตรงนั้น ซอยทางลาด ไปพบหนูนุ้ยคุยขาว ให้อ่านข่าวต่อเช้า
ก็จอมพระนางแล้วพลางหาดง ตอนนี้แล้วองค์ประมุข จอมพระนางพลางหาดงและนี่องค์ประมุข หมดความทุกข์เรื่องพระองค์และนี่ไปทรงศีล ทรงรับสั่งให้สืบหาเป็นหาจินว่าภูมินทร์นี้ไปดูวัด ท่านนาบวชอยู่วัดใด
จะตามไปบูรณะและนี่อารามตันแต่ไม่ทราบการแน่ชัด ว่าพระองค์อยู่วัดไหน ว่าปฏิบัติราชการนี่หันตัวไป ปลายนำข้อความ แล้วนี่ติดตามมา ออกจากนครธรรมสถิต เพื่อซื้อมามั่มบ่อตาวราโจก้องประเมเจ้าโมลิกา มาตึงติด ชุมชนวังเนียง ไปพบตันประธานนิรันดร์ อ๋อเจ้าตันนิรันดร์ไม่อยู่ก็ไปพบรองประธานเจิด แบบนี้พบประธานแล้วพบรองประธานแล้วเอามาลงนั่งตักเบนนะกันนั้น เอียนลงแล้วดิ เอียนลงแล้วดิเอียนลงแล้วดิ ทำไมรองประธานเอาล่วงกดก็ได้ คนเดียวกัน ในกตีกองรองเป้าก็จะงงเจ้าก้าเอ้ย นู่นหน่อยกุยก้าวจ้อร่ำยาวไม่หวานหลวงก้าวจัน ตวนตักจิ้นไม่ตองและจิ้นบุญไปแล้ว ในเมื่อมาตึงแต่บ้าน อาจารย์วีรจัดเกียรติจุก หรือว่าคุณนายกัญจนา เห็นปักพวกที่มันจังเตี้ยมัดนายจังนายจังเต็มไปจัด ที่มันมาจากโรงพยาบาลเมืองลุงก็มีทำความเคารพเจ้าก่อนตันประตันตันโรงประตัน หอก็ คุณ เจ๊ออย เจ๊ออยกันตันกันมานั่งไอ้ตรงนั้นคอยดูโควิด คอยเตียววันเกินอย่างนั้นก็ถือว่า ไม่ป้านแต่ว่าคืนนี้ป้านทั้งปีเพราะเราตรวจกันมาเร็วปีทุกตัน แขกมีเกียรติมางานนี้ตรวจมาเร็ว เพราะตอนนี้ก็รณรงค์หาให้ตรวจโควิดให้ดักกรองโควิด ฉีดวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไรยี่ห้อไรฉีดกันอย่างน้อยตามเรเข้มและฉีดป้องกัน นู่นหน่วยประกาศทุกวันโรงพยาบาลพัทลุงก็ประกาศทุกวันอย่านิ่งละเจ้ย เวลาเกินมาแล้วมันลำบากพี่น้อง ก้าวมาในงานตันวีระจัดเกียรติสุขจัดตอนรับดีก็ปลางอาหารเปรียบไว้โอ้ย น่ากินต้องไปกินแล้วร่างกายแข็งแรง เป็นกองแต่ไม่ให้คุณกาต่างอาหารไป มาตึงแล้วก็ทำความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนสวัสดีเจ้าภาพ สวัสดีเจ้าภาพ ผมขอกราบยังมาตรฐาน ตัดนั้นมา นายช่างที่บริการก็กราบกรานเนื้อสีโร ทางตำรวจช่วยตรวจตรา รักษาความปลอดภัย ท่านประธานท่านขอเอละใจ โอ้ท่านแขกผู้ใหญ่ เลยก็มา พอมีงานวิจัดทำไมกองกัด ท่านจึงได้จัดนั่งมาพอถึงหน้าถึงในงานจัดการอย่างดีวีนาพอได้เวลาตีออก ล็อกท่านวียกเข้ามาพวกเรากินอิ่มหนำสำราญพวกเรากินอิ่มหนำสำราญ ขอบคุณเจ้างานจัดการไว้ล่วงหน้า พอได้เวลาแสดงเรื่องครบเครื่องสมควรเวลานั่งเลิกฟังตันวีเด็ดขาดเพราะเอิญรักตันวีใจมาเมื่อนั่งออกเดินทางแล้วกลดแล้วทุกคนละแม่นะตอนนี้ผมกราบทุกท่านตอนนี้ผมกราบทุกท่าน ต่อไปติดต่อเมื่อมีงานลูกบุญยินก็มา พอได้เวลาแสดงเรื่องครบเครื่องสมควรเวลานั่งเลิกความในวัววีเด็ดขาดเอินรักวัววีใจมาเมื่อนั่งออกเดินทางแล้วกลดแล้วทุกคนละแม่นะตอนนี้ผมกราบทุกท่านตอนนี้ผมกราบทุกท่าน ต่อไปติดต่อเมื่อมีงานลูกบุญยินก็มา มันปลื้อ นี่เคย เขาก็เติดแก พอดีตายฉันเลยก็เห็นก็เจอปีกดมาร้องเพลงอยู่ว้าว แล้วก็ใจว่าปีกดเมียก้อยกันแล้ว ตอนไหนปูนกดนะ
พอดีแล้วมาทุกที นายพูนโฆษณาและนี่มาทุกที เจ้าธานีรับสั่งเมื่อพูนจากวังใหญ่ เดินมาพลางว่ามาพลางที่กลางไพรจะตั้งค่าไถ่ปูนนาย พอนางจะกายายให้ตาลกว้าง พอนางจะร้องให้ตาลกว้าง